สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงชะตาเรื่องราวโชคลาภการงานการเงินความรักของชาวราศีมิถุนประจำเดือนธันวาคมค่ะและสำหรับชาวราศีมิถุนนะคะก็คือคนที่เกิดวันที่ 15 มิถุนายนถึง 16 กรกฎาคมนะคะซึ่งช่องเราจะนับตามโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าเกิดว่าใครคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันนะคะใดๆแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะผู้อ่านไพ่ไม่ใช่หมอไม่ใช่ครูไม่ใช่อาจารย์นะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีคำพูดหรือภาษาอะไรใดๆที่ไม่ได้สละสลวยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครมีความรู้สึกว่าโอเค สิ่งที่ ผู้อ่านไพ่นะคะบอกไปแนะนำไปหรือให้เป็นไกด์ไลน์อะไรใดๆสามารถไปปรับไปใช้ได้ก็ลองไปปรับไปใช้ดูนะคะเพื่อที่จะให้เกิดผลดีนะคะกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตในช่วงเดือนธันวาคมนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนเนาะใครที่เป็นชาวราศีมิถุนเองหรือเป็นชาวสองราศีมิถุนเองนะคะโบฝากกดติดตามแล้วก็กด subscribe ช่องกันไว้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้แก่ผู้อ่านไพ่แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้กับช่องของเรานะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่กดปุ่ม Super Thanks มาณที่นี้รวมทั้งคนที่โอนเงินเข้ามาในบัญชีโบนะคะที่อยู่ด้านล่างเนาะมาร่วมกันทำบุญสร้างกุศลนะคะเผยแผ่บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรใดๆก็ตามนะคะเป็นการซื้อไพ่ด้วยอะไรด้วยก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะขอให้สิ่งที่ดีๆที่คุณมอบให้กับโบสะท้อนกลับไปถึงทุกๆคนร้อยเท่าพันเท่าเลยนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะในส่วนนี้นะเราจะเริ่มกันที่เรื่องของการงานการเงินโชคลาภค่ะของชาวราศีมิถุนแล้วก็ไปที่เรื่องราวของความรักนะคะซึ่งเราจะแบ่งเป็น3สถานะด้วยกันนะคะเรื่องของความรักสถานะแรกจะเป็นสถานะของคนโสดนะคะสถานะที่2ก็คือคนคุยไม่ชัดเจนแล้วก็คนมีคู่นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่เรื่องราวของการงานการเงินและโชคลาภนะคะของชาวราศีมิถุนกันเลยเนาะ ชาวราศีมิถุนนะคะเดี๋ยวจะใช้ไพ่ชุดนี้นะคะไพ่แต่ละคลิปก็อาจจะไม่เหมือนกันนะเพราะว่าไพ่ค่อนข้างมีเยอะ ก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะนะอ่ะเรามาดูการงานการเงินเนาะแล้วก็เรื่องของโชคลาภของชาวราศีมิถุนนะคะในช่วงก่อนหน้านี้นะก่อนหน้านี้เดือนที่แล้วค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ยชาวราศีมิถุนเรื่องของการงานการเงินราศีมิถุนก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างคะขออนุญาตเปิดไพ่นะคะดูคร่าวๆนิดนึงเนาะก่อนหน้านี้นะคะ Temperance นะคะ โอ้สี่ดาบนิ่งเนาะใช่ไหมงานน่ะมันมีเรื่องที่ตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าเหนื่อยคุณอาจจะเหนื่อยกับงานแหละอยากหยุดอยากพักนะคะ อาจจะคุณอาจจะช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปจนทำให้คุณเองอ่ะรู้สึกเหนื่อยพลังงานมันหมดพลังงานมันลดลงนะคะรอให้คนกลับมาช่วยเราบ้างก็ไม่มีเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยที่ทำไปเนี่ยมันไม่มีใครเห็นคุณค่าเราเลยหรอไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช่วยเหลือกันเรื่องของการงานก็ดีช่วยเหลือคนอื่นเรื่องของการเงินก็ดีคือไอ้ที่ช่วยไปที่อะไรไปเนี่ยคือไม่เห็นค่าเราเลยหรออะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกน้อยใจมีการรอคอยอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่นนะคะก่อนหน้านี้เนาะอันนี้คือเดือนที่แล้วทีนี้เรามาดูในส่วนของเดือนธันวาคมกันบ้างดีกว่าค่ะสำหรับชาวราศีมิถุนนะ ก็อย่างที่โบบอกนะคะ ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วต้องบอกแบบนี้นะว่าช่องเราอะค่ะนับตามโหราศาสตร์ไทยแต่ถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้เช่นเดียวกันเนาะก็ดึงดูดพลังงานด้านดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะคะ แต่ถ้าไพ่มาถ้ามันไม่ดีโบก็จะแนะนำทางด้านดีให้โอเคนะ ประมาณนี้เนาะทีนี้ในส่วนของเดือนนี้นะคะ เดือนธันวาคมเท่าที่เห็นจากหน้าไพ่นะคะ sense คุณแรง sense คุณดีนะ sense แรง sense ดีและที่สำคัญเลยดูเหมือนกับว่า passion คุณมาเต็ม คนที่ทำงานออนไลน์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียนะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะต้องเอาตัวเองอะค่ะ ไปเป็นโปรไฟล์หรืออะไรใด ๆ ก็ตามทำให้โปรไฟล์ตัวเองดีขึ้น อัปเกรด up level นะคะ เพราะมีแนวโน้มว่าคุณจะเป็นที่ต้องตาต้องใจของคนที่ 1 ลูกค้าอาจจะมี partner ใหม่ๆเข้ามาก็ได้นะคะ อันนี้คือเรื่องของการงานนะ เรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันดูเหมือนกับว่าคุณจะ sense แรงนะคะ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้นะคำว่า sense แรงในที่นี้นะคะ อาจจะหมายถึงคุณฝันแม่นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะ มีความเอ๊ะในหัวคนนี้มาแบบนี้ คนนั้นมาแบบนี้ เฮ้ย เงินฉันจะต้องได้ช่องทางนี้ อันเนี้ยเขาเรียกว่า sense แรงนะคะ ความรู้สึกของคุณใช้ความรู้สึกของคุณเป็นหลักนะคะ ประกอบกับเหตุผลเนาะ ใครก็ตามนะคะที่เข้ามาเห็นชาวมิถุนในช่วงนี้นะ energy เขาจะดีมาก เพราะคุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ดูมีอำนาจมีบารมีในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะ บอกเลยว่าคนที่ตั้งใจนะตั้งใจมี passion มีเป้าหมาย โอกาสประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานการเงินในเดือนธันวาคมนี้มีสูงมากเลยค่ะนะสำหรับชาวมิถุนนะอาทีนี้ไหนขอดูหน้าไพ่เพิ่มเติมหน่อยนะคะ บทสรุปนะคะ แล้วก็คำแนะนำนะคะ อยากจะบอกอะไรนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินโชคลาภของชาวราศีมิถุนเนาะจะมีเข้ามาใหม่ล่ะโชคลาภ นะไพ่ในเหรียญไพ่สี่เหรียญนะคะ โอเคควีนถ้วย โอเค ถ้าพูดถึงเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะคะ บทสรุปพร้อมกับคำแนะนำในช่วงเดือนธันวาคมนี้โบมองว่าเก็บเงินนะ เก็บเงินนิดนึงนะ อย่าฟุ่มเฟือย เดือนธันวาคมนี้เก็บเงินนะ อย่าฟุ่มเฟือยดูเหมือนกับว่า ตัวคุณเองมีแนวโน้มที่จะหมดไปกับการแบบการกิน การเดินทางนะคะ แล้วก็การดูแลคนอื่นนะ รู้สึกว่ามีเงินเข้ามาแล้วมันมีความสุขถามว่ามีโชคเข้ามาไหมมีโอกาสมีโชคเข้ามานะคะ แต่ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็ห่วงเงินอยู่หรอกเวลามีเข้ามาคุณก็จะเก็บเดือนนี้คุณจะเก็บนะ แต่เดือนที่ผ่านๆมาเวลามีโชคมีลาภมีเงินเข้ามา คุณเปย์อ่ะคุณเปย์ตัวเองคุณเปย์คนรอบตัว แต่รอบนี้คุณก็จะไปเจออะไรสถานการณ์อย่างที่โบบอกมาข้างต้นมา มันก็เลยทำให้คุณต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นเข้ามาปุ๊บเก็บเข้ามาปุ๊บเก็บเข้ามาปุ๊บเก็บ มีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะคะ อันนี้คือแบบแทบจะไม่ต้องแนะนำอะไรเลยเพราะไพ่ขึ้นดีนะคะสำหรับชาวราศีมิถุนนะ ก็ถ้าจะให้ดูตัวเลขนำโชคนะคะ พิกัดน่าจะไปอยู่ที่ยานพาหนะนะคะ บางผู้บางคนนะคะขับ ขับรถคันสีดำขับรถคันสีบรอนซ์นะคะนะก็อาจจะมีโชคในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไป move ไปนะคะที่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะ เราจะเริ่มต้น part แรกนะคะจะเป็น part ของคนโสด part ที่ 2 จะเป็น part ของคนคุยไม่ชัดเจนนะคะแล้วก็ part ที่ 3 จะเป็น part ของคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยเนาะในส่วนนี้นะคะ ดวงมันเป็นดวงภาพรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ก็ดึงแต่พลังงานด้านดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปไม่ตรงก็คือไม่ตรงนะคะ อย่าพยายามทำให้มันตรง แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะรู้จริง ๆ มีความเอ๊ะในใจ อยากจะดูเป็นการส่วนตัว อยากจะให้มันตรง อยากจะรู้ว่า เอ๊ะดวงของเรามันเป็นอย่างไรในช่วงในระยะนี้นะจะต้องมีเสริมอะไรยังไงก็แนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวดีกว่านะคะนะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะ ที่เรื่องราวของความรักคนโสดก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรบ้างคะคนโสดชาวราศีมิถุนนะคะ โสดราศีมิถุนนะคะ energy พลังงานของความเป็นกันเกิดขึ้นนั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้นะเดือนที่ผ่านมาดูเหมือนกับว่าคุณน่ะเก็บเนื้อเก็บตัวซุ่ม บางคนเพิ่งเลิกกับแฟนมาแล้วมีความรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียว บางผู้บางคนมีความรู้สึกว่าไม่อยากกลับไปสู่โหมดของคนที่มีแฟนมีคู่ เพราะตัวเราเองอยู่ได้ อยู่ได้นะ บางผู้บางคนถึงขั้นแบบไปบวชก็ได้นะ นะเหมือนมีคนแบบแอบไปบวชมาหรือเปล่านะคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าก่อนหน้านี้คุณไปบวชมาไหมไปบวชมาไหมฮะไปบวชมาไหมนะแอบแบบไปทำสมาธิเริ่มสวดมนต์เริ่มภาวนาเริ่มอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ก่อนหน้านี้นะคนโสดนะคะ แต่ก็มีความ shy ในตัวเองนะพยายามทำให้ตัวเองดูดีดูสวย แล้วก็มีสตินะคะในการดำรงชีวิตนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณเนาะทีนี้ไหนขอดูสิ่งที่เป็นตัวคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้หน่อยนะคะ สิ่งที่เป็นตัวคุณนะคะนะสิ่งที่เป็นตัวคุณค่ะ สิ่งที่เป็นตัวคุณนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะคะ แล้วก็โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่มันทำให้ตัวคุณเองอ่ะมีความสุขคุณยังเชื่อเรื่องเนื้อคู่แล้วก็ soulmate อยู่ คุณยังเชื่อเรื่องคนที่ เป็นคู่บุญของคุณอยู่ มีความเชื่อในส่วนนี้อยู่นะคะ แล้วก็รอ ถามว่ารอไหมก็รอแหละ ถ้าคนที่เข้ามาทำงานในความสัมพันธ์กับคุณช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเป็นในลักษณะนี้ คุณไม่ say no เลยนะ คุณ say yes ทันที เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอดูหน่อยว่า ช่วงนี้มีใครเข้ามาหาคุณไหมคะคนโสด คนโสดช่วงนี้มีใครเข้ามาหาคุณไหมเอ่ย คนโสดช่วงนี้มีคนเข้ามาหาคุณไหมคะ มีนะ ดูเหมือนกับมีนะ เหมือนคนคนนี้เป็นคนที่เคยแบบ move on ออกไปจากชีวิตคุณแล้วแล้วกลับมานะคะ เคยทำงานในความสัมพันธ์มาแล้วช่วงระยะหนึ่งด้วยนะคะ คนคนนี้เกิดในราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ มีความเป็น บางคนโบก็ต้องบอกแบบนี้นะว่าเหมือนจะมีโหมดนะคะเหมือนคนเก่าๆอ่ะเข้ามาอาจจะเป็นพลังงานที่คุณดึงดูดเขากลับเข้ามาก็ได้หรือสองอาจจะเป็นคนใหม่นะถ้าเป็นคนเก่าก็คือคนเก่าเลยที่เคยคบกันนานๆอ่ะ ถ้าเป็นคนใหม่นะคะถ้าเป็นคนใหม่พลังงานของคนใหม่จะอยู่ในลักษณะของคนที่ ตัวคุณนะคะเป็นที่ปรึกษาในชีวิตของเขาเคยช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการงานการเงินการเรียนหรืออะไรใดๆมาแล้วเคยช่วยเหลือคนคนนี้ เคยช่วยเหลือคนคนนี้อาจจะเป็นคนใหม่นะคนใหม่ที่โบบอกนะคะเข้ามาด้วยความแบบ สงสารเข้ามาด้วยความเห็นอกเห็นใจแล้วกลายเป็นความรักและความผูกพันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้พลังงานอย่างที่โบบอกนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดในราศีมีนกรกฎพิจิกนะคะเมษสิงห์ธนูแล้วก็ตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะติดเลข8กับเลข1และเลข0เยอะๆก็ได้นะคะทีนี้ขอดูบทสรุปแล้วก็คำแนะนำของหน้าไพ่นิดนึงนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้สำหรับคนโสดเนาะ บทสรุปและคำแนะนำบอกว่าการที่คุณอยู่นะคะอยู่ตัวคนเดียวได้นะคุณเหงานะคุณเหงานะคุณอยากมีคู่นะ แต่ตัวคุณเองก็มีความรู้สึกว่าความรักอ่ะมันดูไม่มั่นคงเลยอ่ะสิ่งที่คุณเจอหรือคุณเคยเจอมันดูไม่มั่นคงเลยมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะจะมีดีไม่มีดีนะรู้สึกสับสน ก็เลย คิดเนาะว่าใครที่เข้ามาในชีวิตเราต้องเพียบพร้อม มีสเปคแล้วแหละถ้าไม่ตรงสเปคไม่ตรงใจไม่รู้สึกว่าเซนส์คุณถูกจริตไม่คุณรู้สึกว่าไม่ถูกจริตคุณก็ไม่เอา ไพ่ไม่ต้องแนะนำก็ได้โบว่าคุณอะคิดถูกแล้วไม่ต้องแนะนำอะไรเขานะไพ่อยู่เฉยๆนะไม่ต้องแนะนำนะเขาคิดถูกแล้ว <laughs> บอกว่ามิถุนคิดถูกแล้วนะคิดมิถุนคิดถูกแล้วนะคนที่จะเข้ามานะต้องเป็นบุญให้คุณเท่านั้นต้องเป็นคนที่มีศีลเสมอกันนะคุณคิดถูกแล้วค่ะนะชาวราศีมิถุนยังไงก็ขอให้เขาได้เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงระยะนี้นะมีโอกาสได้เข้ามาไหมมีคนคนนี้แอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะแอบส่องแอบมองคุณอยู่นะคะอย่างที่โบบอกเกิดในราศีดังกล่าวเลยเนาะทีนี้ใครที่มีความรู้สึกว่าเอ้ยอ่านหน้าไพ่ในครั้งนี้แล้วมันมีความรู้สึกเอ๊ะนะอยากดูเป็นการส่วนตัวนะเนื้อคู่จะมาเมื่อไหร่คนคนนี้ใช่ไหมคนคนนั้นใช่ไหมนะเอาวันเดือนปีเกิดของคุณกับเขามาชนกันมาดูว่าใช่คู่คุณหรือเปล่าแล้วก็ใช่คนที่จะเข้ามาทำงานในความสำคัญของคุณแล้วจะสามารถพัฒนาหรือไปต่อได้หรือเปล่าแนะนำให้มาดูเป็นการส่วนตัวนะคะเพราะแต่ละคนเกิดมาพร้อมวันเดือนปีเกิดที่ไม่เหมือนกันนะวันที่ไม่เหมือนกันตัวเลขในวันที่เกิดไม่เหมือนกันเลขไทยบัตรประจำตัวประชาชนที่ไม่เหมือนกันนะคะราศีอาจจะเหมือนกันก็ได้อย่างที่โบบอกว่าในส่วนนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้นะคะเพราะมันเป็นการดูแบบภาพรวมเนาะทีนี้เราไปกันต่อที่สถานะของคนคุยไม่ชัดเจนของชาวราศีมิถุนกันบ้างนะคะชาวราศีมิถุนและชาวสองราศีมิถุนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะผู้อ่านไพ่ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเป็นคนพูดไวนิดนึงนะคะนะคุณนะคะก่อนหน้านี้เป็นอย่างไรเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคุณกำลังยึดติดกับความสัมพันธ์กับใครคนใดคนหนึ่งอยู่คุณยึดติดกับใครคนใดคนหนึ่งอยู่นะไม่ได้คิดที่จะ move on หรอกแต่มีความรู้สึกว่าหึงหวง คุณหึงเขา คุณห่วงเขา คุณอยากคุยกับเขา แต่ติดตรงที่ว่า เหมือนคุณทำงานในความสัมพันธ์คนเดียวอ่ะ เหมือนแชทมันหนักขวาหรือเปล่า หรือเหมือนคุณเองรู้สึกคิดว่าคุณคิดไปคนเดียวหรือเปล่า คุณยังรู้สึกลังเลอยู่ คุณมี passion มีความต้องการในตัวเขานะคะ นะ มันเหมือนแบบถูกแบบโอ้โหถูกแบบแรงกระตุ้นเข้าหาเขาแบบจังๆเลยอะมีความรัก มีความหลง มีความต้องการ มีความอยากเจอ มีความแบบอยากลงทุนทำงานในความสัมพันธ์ มันมีในโหมดนี้เลยกับคุณนะคะ ก่อนหน้านี้นะ อันนี้คือก่อนหน้านี้นะคะ อยากคุยอยากเจอนะ ออกแนวแบบหึงๆอ่ะ เป็นแฟนกันหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าหึงกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรนะคะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างชาวราศีมิถุนช่วงนี้เป็นอย่างไรคะ ราศีมิถุนช่วงนี้เป็นอย่างไรนะ เห็นไหม คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ คุณขอ คุณอธิษฐานขอ คุณภาวนา ขอให้คุณได้เจอได้พบกับเขา ขอให้คุณกับเขาได้พูดคุยกัน ขอให้คุณกับเขาผ่านอุปสรรคและปัญหาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไปได้นะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าตัวคุณเองก็กำลังรอนะคะ รอความหวังนั้นนะคะ รอให้เขาคุยกับคุณ รอให้เขากลับมา take action กับคุณนะคะ ไม่อยากทำคนเดียวอ่ะ ก็ไม่อยากทำงานในความสัมพันธ์คนเดียวอ่ะ อยากให้ปัญหาและอุปสรรคมันผ่านไปอ่ะ ดูเหมือนกับว่าเขาก็ชอบเรานะ เขาก็รักเรานะ หรืออีกในนึงก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาชอบเราหรือรักเราหรือเปล่า แต่ว่าเราอยากได้เขาก็อยากได้อาจจะทำไมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ ทีนี้ไหนขอดูหน่อยว่าคนที่ชาวราศีมิถุนไปดิวด้วยคนนี้คือใครนะคะ คนที่ชาวราศีมิถุนไปดิวด้วยคือใครอาจจะเป็นชาวธาตุลมเหมือนกันนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ มี energy ของคนที่เกิดในราศีกันนะคะ พฤษภมังกรนะคะ มีนด้วยเนาะ คนคนนี้เป็นคนที่เขามีคนที่เขารักอยู่แล้วหรือเปล่านะคะ เขาน่าจะมีคนรักของเขาอยู่แล้วหรือเปล่า หรือคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะเนาะ หรือว่าคนคนนี้ถ้าสมมุติว่าเขาโสดจริงๆ คนคนนี้เขาจะโฟกัสที่ครอบครัวเขาหนักมาก เขาเป็นคนรักครอบครัวมาก ไม่ว่าเขาจะตัดสินใจอะไรจะทำอะไรก็ตามจะเอาครอบครัวเขาเป็นหลักเลยนะ ไม่ว่าคุณจะเข้ามาในชีวิตเขาในลักษณะไหน เขาจะคนนี้คุยกับครอบครัวเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็แทบจะไม่ออกจากบ้าน แทบจะไม่ออกจากบ้านเลย หรือถ้าออกจากบ้านจริงๆ ก็คือจะต้องแบบ เขามีความรู้สึกว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และการที่จะต้องไปเจอใครคนใดคนหนึ่งจริงๆ คนคนนั้นต้องเป็นคนที่เขารักจริงๆ อยากเจอจริงๆ อยากพบจริงๆ เท่านั้น ถ้าแบบว่าอยู่ๆแบบ คือดูจาก หน้าไพ่อะ เขาไม่ใช่คนเจ้าชู้นะ แต่เขาเป็นคนที่ มั่นคงกับความรู้สึกตัวเอง นะ อย่างที่โบบอกคุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขามีแฟนแล้วหรือเปล่า เขาเลยไม่มีเวลาให้คุณ เขาเลยไม่ take action เข้าหาคุณ คุณเลยรู้สึกเหนื่อยนะ หรือคนคนนี้เขาอาจจะกำลังเลิกกับแฟนของเขา และกำลังลังเลอยู่ว่า ตอนนี้จะต้องเลือกใครดี แต่ที่สำคัญเลยเขาชัดเจนเลยค่ะว่าเขามีทางหลักทางเลือก มีตัวเลือก เปิดตัวเลือกแล้วนะคะ ทีนี้ไหนขอดูนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ และก็บทสรุปในความสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ของชาว ราศีมิถุนนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้หน่อย บทสรุปและคำแนะนำค่ะ โอเค คนคนนี้น่าจะเกิดใน เพิ่มเติมเนาะอาจจะเกิดราศีพิจิกเนาะ เป็นคนราศีกุมก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชัดค่ะเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ไม่คุณก็เขามีโอกาสที่จะได้เปิด choice แต่การเปิด choice ในครั้งนี้เหมือนก็ไม่ได้เปิดใจ เปิด choice แต่ไม่เปิดใจ เปิด choice แต่ก็ไม่เปิดใจ การที่คุณ move on จากเขาไม่ได้แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่ตรงสเปคคุณมากๆ เป็นคนที่คุณชอบมาก เป็นคนที่คุณแบบ โอ้โห ไม่เคยเจอ มาก่อนแล้วรู้สึกตรงใจนะคะ หล่อรวยสวย perfect นะ มีน่ารัก คืออยากได้อะพูดง่ายๆ คือคุณอยากได้เขาอะมันก็เลยทำให้คุณไม่ได้ move on ไง แต่ว่าถามว่าคุณมีโอกาสที่จะเปิด choice ไหมได้ choice ใหม่ๆเข้ามาไหมมีโอกาสมีคนเข้ามา แล้วคนที่เข้ามาเนี่ยรวยด้วย มีเงินด้วย จะมาเปย์คุณด้วย แต่ดูเหมือนกับว่าคุณเองก็เหมือนจริงๆยังไม่เลือกไหม นะ แต่ใดๆแล้วถ้าจะให้แนะนำนะ ถ้าจะให้แนะนำบอกตรงๆเลยว่าถ้าวันนี้คุณยังไม่ได้เปิดใจที่จะรับใครเข้ามา แต่อย่าปิดนะคะ ปิดตัวเองที่จะต้องไม่คุยกับใครนะ ถ้ามีคนเข้ามาคุณคุยกับเขาได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมาหยิบยื่นไมตรีหรือหยิบยื่นอะไรให้คุณเป็นพลังงานด้านดี คุณรับไว้ได้เลยนะคะ อย่าไปยึดติดกับคนคนเดียว เพียงเพราะคุณรู้สึกว่าคนนี้มันใช่ทั้งๆที่ตัวคุณเองอะโอ้โห เนี่ยมันรอคอยมานานแล้วอะมันรอคอย ผลของการกระทำมานานแล้วอะเพราะฉะนั้นอย่างที่โบบอกรักได้แต่รักตัวเองให้เป็นนะ มีสตินะมิถุนนะ แล้วก็ให้รู้แบบนี้เลยนะว่าถ้าคนเรานะคะ มันอยากมีกันและกันในชีวิต มันจะทำทุกอย่างเลยค่ะ ที่จะให้เป็นคนสำคัญในชีวิตของเขา นะ เราจะมีความรู้สึกได้เองว่าความรักมันจะง่ายขึ้น ความสัมพันธ์มันจะง่ายขึ้นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวราศีมิถุนนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมเนาะ ยังไงก็ขอให้ชาวราศีมิถุนนะคะ สู้ๆนะ คุณกำลังเจอคนที่เป็นสายเปย์เข้ามา เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ก็ วางมันลงก่อนเนาะมิถุนเนาะตามนี้เลยนะคะนะ ใครที่มีความเอ็กกับหน้าไพ่และอยากดูเป็นการส่วนตัวแอดไลน์ ID ที่อยู่ด้านล่างมาได้เลยนะจ๊ะ อย่างที่พี่โบบอกนะคะ อย่างที่โบบอกว่าจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีวันเดือนปีเกิดนะคะ ของคู่กรณีแล้วก็ตัวของคุณด้วยเนาะเอามาชนเอามาดูกันนะคะนะเพราะเดี๋ยวจะได้รู้ว่าคุณกับเขามีความเป็นคู่กันไหมมีความเป็นคู่กันมากน้อยแค่ไหนนะโดยการวิเคราะห์จากตัวเลขในชีวิตแล้วก็ราศีเกิดนะคะ ไม่ใช่แค่การดูผ่านหน้าไพ่เพียงอย่างเดียว ไปกันต่อที่เรื่องราวนะคะสถานะความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่หรือคนรักกันบ้างนะคะ คนรักคนมีคู่ของชาวราศีมิถุนค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอย่างไร ก่อนหน้านี้มิถุนโดนนอกใจหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่นอกใจก็คือคนรักอะค่ะไม่เป็นอย่างที่เราหวัง ไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวัง ไม่เป็นอย่างที่เราตั้งอกตั้งใจไว้จะให้เขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่ะมันยากมันไปต่อยากหรือว่ามันมีปัญหาและอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะบางผู้บางคนมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้ใหญ่อันนี้คือก่อนหน้านี้นะผู้ใหญ่อาจจะเป็นบุรุษเพศอะค่ะนะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายพูดแล้วก็ทำให้เรารู้สึกแย่นะคะรู้สึกว่าอยากจะ move on ออกไปจากความสัมพันธ์ในครั้งนี้ก็ได้นะคะหรือบางคนผู้ชายอะทำให้คุณรู้สึกเจ็บในความสัมพันธ์นะคะทำให้คุณรู้สึกว่าเบื่อหน่ายที่จะสู้หรือที่จะทำงานในความสัมพันธ์แล้วอะไรประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้นะเดือนที่แล้วน่าจะเป็นในโหมดนี้ทีเนี้ยสำหรับใครก็ตามนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะอย่างที่โบบอกว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะถ้าเกิดว่าใครที่รักกันดีอยู่แล้วนะคะไม่ได้เป็นคู่กรณีในเชิงลบก็ไม่ต้องฟังแต่ถ้าเกิดว่าอยากฟังเพื่อเป็น guideline เผื่อเจอสถานการณ์ประมาณนี้นะคะก็ฟังได้นะคะก็ไม่ผิดอะไรเนาะก็อย่างที่โบบอกพยายามดึงดูดพลังงานด้านดีไปอะไรที่ไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปนะจ๊ะทีนี้ไหนขอดูเรื่องราวความรักและความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้กันบ้างนะคะคุณเป็นอย่างไรเอ่ยตัวคุณเองเป็นอย่างไรบ้างเอ่ยนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะคุณเป็นอย่างไรนะคะดูเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเห็นไหมคิงดาบควีนดาบคุณจะเริ่มต่อกรกับเขาคุณจะเริ่มฟาดเริ่ม fierce เริ่มฟันเริ่มอยากได้สิ่งที่ เริ่มแสดงออกถึงสิ่งที่ตัวเองอยากได้อะค่ะกับคนที่เป็นคู่ของเรานะคะกับคนที่เป็นคู่กรณีของเราหรือเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กับเราหรืออาจจะหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าใจคุณผิดก็ได้คุณเริ่ม fierce เริ่มฟาดเริ่มพูดเริ่มอธิบายเริ่ม ให้ความชัดเจนว่าฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นฉันไม่ได้เป็นแบบนี้ฉันอยากได้แบบนั้นฉันอยากได้แบบนี้จะไม่เป็นคนที่อ่อนอีกแล้วจะไม่เป็นคนหัวอ่อนไม่เป็นคนแสนดีอีกต่อไปเพราะว่าเหนื่อยมาเยอะแล้วนะคะประมาณนี้เนาะทีนี้คุณดูเหมือนกับว่าคุณจะโฟกัสที่เรื่องเงินความสัมพันธ์ไม่ work ฉันก็โฟกัสเรื่องเงินฉันต้องการที่จะให้ชีวิตฉันมีความสุขฉันจะไม่โฟกัสที่เรื่องของความลำบากและความทุกข์อีกแล้วนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะจากหน้าไพ่คุณจะนิ่งให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ถ้าคุณมีแฟนแล้วแฟนอยู่กับคุณนั่นหมายความว่าคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องเงินและปล่อยวางนะคะกับคำพูดของเขาหรือคำพูดของคนในครอบครัวที่ทำให้มีผลกระทบกับความสัมพันธ์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในฝั่งเขากันบ้างนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะฝั่งเขานะคะเขาคือใครเขาคือใคร คนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณคือใครคะน่าจะเกิดในราศีมิถุนตุลกุมเหมือนกันมีพลังงานของคนที่เกิดธาตุไฟด้วยนะคะ โอเค มีนกรกฎขออภัยค่ะมีนกรกฎพิจิกนะคะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะตอนนี้ความเป็นตัวเขาอะโบบอกได้ชัดเจนว่าตัวเลขในชีวิตของเขาอาจจะมีติดเลข9นะคะเลข9เยอะๆเลข8แล้วก็เลข3นะคะคนคนนี้คิดเยอะนะ เขารู้สึกและเขาสัมผัสได้ว่าเฮ้ยเหมือนกำลังจะเสียคุณไปหรือเปล่าคุณกำลังที่จะ move on หรือเปล่าคุณจะเลิกกับเขาหรือเปล่าเขากลัวว่าคุณจะเลิกเขาโดยเฉพาะคนที่แบบว่าบางคนน่ะโบมองว่าหน้าไพ่มันบอกว่าบางคนน่ะแยกกันอยู่นะแยกอยู่แยกนอนกันแล้วนะบางคนนะแยกอยู่แยกนอนกันแล้วนะแล้วทำให้เขารู้สึกคิดมากเขากลัวว่าจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนเนี่ยที่อยู่บ้านเดียวกันโบมองว่าจะมีการปรับตัวเข้าหากันขึ้นนะคะคุณอาจจะมีกำแพงให้เขาหรือเขาอาจจะมีกำแพงให้คุณนะคะจริงๆแล้วใจอ่ะทั้งคู่อยากคุยอยากเคลียร์มากๆมีโอกาสที่จะได้คุยได้เคลียร์กันในลักษณะที่ว่าอาจจะมีข้าวมื้อนึงอาหารมื้อนึงหรือพากันไปกินข้าวนอกบ้านมีดินเนอร์นะคะที่มันพิเศษแล้วก็จะได้คุยได้เคลียร์ได้ปรับความเข้าใจกันนะแล้วก็มองว่าน่าจะไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคะเพราะอะไรเพราะเขากลัวว่าจะเสียคุณไปเขากลัวว่าตัวเขาเองอะค่ะจะไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอีกนะคะก็อะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาในความสัมพันธ์ดูเหมือนกับว่าเขาจะเดินหน้าและเขาจะ action มากขึ้นนะคะทำให้คุณรู้ได้ว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตนะคะในช่วงเดือนธันวาคมเนาะก็ขอให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นแล้วกันทีนี้ขอดูบทสรุปแล้วก็ไพ่แนะนำหน่อยเนาะสำหรับคนที่มีคู่มีความรักนะคะของชาวราศีมิถุนนะ ชาวมิถุนก็ดีหรือชาวสองมิถุนก็ดีโปรดใช้วิจารณญาณนะคะอะไรที่เป็นคำแนะนำด้านดีก็เอาไปปรับไปใช้ไปทำกันดูนะคะคุณกับเขายังมีความมั่นคงให้กันนะคะดูเหมือนกับว่าจะเข้าสู่โหมดของการจีบกันใหม่เริ่มต้นจีบกันใหม่เริ่มต้นจีบกันใหม่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะอะไรที่เป็น toxic นะคะในความสัมพันธ์พยายามจะไม่อยากรับรู้พยายามไม่สนใจคุณจะโฟกัสที่ตัวคุณและตัวเขาเป็นหลัก ใครที่จะได้เลิกกันนะคะมีแนวโน้มว่าจะได้กลับมาคืนดีกันหรือใครที่ รู้สึกว่าความสัมพันธ์มันไม่โอเคเลยมันจะมีการได้คุยได้เคลียร์กันแล้วก็จะมีการแบบตัดปัญหาเรื่อง toxic ออกไปเพราะฉะนั้นถ้าจะให้คำแนะนำในส่วนนี้ต้องบอกแบบนี้นะว่าถ้าวันนี้คุณยังรักเขาอยู่ ให้คุณชั่งน้ำหนักนะคะระหว่างความดีนะคะกับความแย่ของเขานะถ้าความดีของเขามันเวลสูงกว่าความไม่ดีก็ให้ตัวคุณนะคะคิดถึงเรื่องที่ดีๆเข้าไว้นะคะก็ให้พลังงานบวกกันไปแต่ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณจะไม่เอาคนคนนี้แล้วสิ่งที่คุณจะต้องไปโฟกัสคือ โฟกัสสิ่งที่มันไม่ดีแค่นั้นเอง นะแต่ไพ่มันบอกว่าคุณจะได้เคลียร์กันอยู่นะเพราะฉะนั้นก็โฟกัสเรื่องที่ดีๆที่มันมีความสุขและพยายามดึงดูดความสุขในช่วงเวลาที่มันกำลังจะเกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะคะประมาณนี้นะจ๊ะสำหรับคนมีคู่ชาวราศีมิถุนเนาะใครที่อยากดูเป็นการส่วนตัวนะคะเข้าใจดวงเขาเข้าใจดวงเรานะว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันไหมเป็นคู่กันในลักษณะไหนเป็นคู่ชีวิตหรือว่าเป็นคู่กันแค่ฉาบฉวยหรือแค่แบบต้องเลิกกันในวันอนาคตแล้วจะต้องวางแผนอะไรยังไงหรืออะไรใดๆนะอยากดูว่าถึงขั้นแต่งงานไหมอะไรยังไงนะก็มาดูเป็นการส่วนตัวนะคะเอาวันเดือนปีเกิดของเขามาชนกันกับคุณเนาะ และต้องบอกแบบนี้นะคะสำหรับใครที่ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ สิ่งที่คุณต้องเตรียมมาเลยคุณเตรียมใจมาด้วยเนาะ <laughs> คุณเตรียมใจมาด้วยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อยากจะถามเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เตรียมใจมาด้วยแล้วกันนะคะ เพราะเราจะมีคำแนะนำและวิธีปรับแก้ในความสัมพันธ์ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่ รู้สึกว่าฟังแล้วนะคะ อยากดึงดูดพลังงานด้านดีไปให้ได้มากที่สุดเนาะก็อวยพรให้คุณได้รับสิ่งที่ดีๆเหมือนที่หน้าไพ่บอกแล้วกันนะไปเราไปดูในส่วนของคำแนะนำของไพ่องค์พ่อพระพิฆเนศในดวงภาพรวมของคุณดีกว่านะคะ ว่าตัวเลขนำโชคพ่ออยากให้เลขนำโชคอะไรกับคุณนะคะ พ่อพระพิฆเนศอยากให้อะไรกับคุณนะคะ15นะคะ15แล้วก็12ในส่วนนี้นะคะต้องบอกแบบนี้นะเท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะคะพระพิฆเนศท่านบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตนะคะมีการเริ่มต้นนะคะอะไรก็ตามที่ตัวคุณนะคะกำลังจมอยู่สิ่งเก่าๆนะคะจมอยู่กับอดีตหรือสิ่งเก่าๆหรือสิ่งที่ทำให้คุณเกิดปัญหาในชีวิตนะคะ move on ได้รีบ move on แล้วไปเริ่มต้นใหม่นะคะคนเราอ่ะมันจะมีการเจริญเติบโตได้ทุกเมื่อถ้ารู้ว่าตัวเองอ่ะ รู้จุดอ่อนของตัวเองเนาะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นจุดอ่อนของตัวเองแล้วไปปรับไปแก้นะคะพยายามอย่าทำตัวให้เป็นน้ำแบบเต็มแก้วเนาะพยายามทำให้มันแบบ มีค่อนแก้วครึ่งแก้วบ้างก็ได้เพื่อที่จะให้ใครแบบได้เติมอะไรที่ดีๆเข้าไปชีวิตมันคือการเริ่มต้นใหม่กลับเป็นเด็กอีกครั้งมึงก็ไม่แปลกหรอกเรียนรู้อะไรใหม่ๆบ้างนะคะนะก็ประมาณนี้เลยนะคะก็ขอให้พรที่ดีๆเกิดขึ้นกับทุกๆคนนะคะที่เกิดในราศีมิถุนกันนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณสำหรับการกดถูกใจและกด Subscribe และทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ